สวัสดีครับอาจารย์ณรงค์ครับ
สวัสดีครับปรเมศครับ
อาจารย์ครับแหมเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจต้อนรับรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจครม.เศรษฐกิจชุดใหม่กันหน่อยดีไหมครับอาจารย์ครับ
ก็ดีเนาะ
ก็เห็นก็เท่าที่อ่านดูในเมื่อวานที่รองนายก สมคิดไปพูดให้สมาชิกกรอฟังในกกรเนี่ยนะครับ
ครับผม
คณะกรรมการร่วมภาครัฐเอกชน3สถาบันเนี่ยคนฟังกันเป็นพันเลยนะฮะ
อ๋อ
มีการพูดถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจในฐานราก เรื่องของการคล้ายๆกับที่ฟังอาจารย์อยู่เหมือนกันนะครับคือเหมือนกับว่าจะมาเน้นน้ำหนักในเรื่องของภายในมากขึ้นอาจารย์มองยังไงตรงนี้ฮะ
คือวิธีมองอย่างนี้ก็ถูกแล้วล่ะครับนะ
ครับ
ตอนจริงผมพูดมาเกือบ10 ปีแล้วมั้ง
<laughs> ฮะ
แต่ทีนี้ก็ยังไงก็ตามนะครับ จริงๆคุณสมคิดเนี่ยช่วงหนึ่งเคยทำงานร่วมกับผมมาก่อนเหมือนกัน
ครับ
ว่าผมเคยพูดง่ายว่าเขา อยู่ใน คอมเมนต์ฝากคุณไว้หน่อยนะ
ฮะ
ตอนนี้ผมทำงานอยู่ในสมคิดก็อยู่กระทรวงการคลังเนาะเป็นรมต.คลังเนาะ
ครับ ฮะ
คุมงานคุมไทยนะ
ฮะ
แล้วก็ทีนี้ ในช่วงที่เราทำเรื่องรากหญ้าเนี่ย พวกนักการเมือง หรือแม้แต่สายเศรษฐกิจของพรรคไทยรักไทยยุคนั้นนะ
ฮะ
เขาก็มีวิธีมองต่างจากผมนะรากหญ้าเหมือนกันแต่ต่างกันนะ
ต่างกันยังไงครับ
ต่างกันเนี่ยคือ เขามองรากหญ้าเนี่ยเป็น ถ้าจะพูดมันอย่างหนักหน่อยคือมันเป็นเครื่องมือของการหาเสียงนะครับ
อืม
นะ
ฮะ
เขามอง instrument
ฮะ
เราเนี่ยมันมองเป็นเป้าหมาย
ฮะ คือม
นะโดยตัวมันเอง
องเป็นคะแนนเสียงเฉย
มันต่าง คือเหมือนกันครับเวลาสมคิดพูดถึงรากหญ้าเนี่ยผมก็พยายามตีความเขานะ
ๆฮะ
ผมก็ยังมองว่าเขาก็หนีไม่ค่อยพ้นเรื่องการมอง รากหญ้าเนี่ยเป็นกลไกนะไม่ใช่เป้าหมาย
อืม อืม
เป็นกลไกที่จะทำให้ทุนมันขับเคลื่อนนะครับ
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
มันวิธีมองเนี่ยตรงนี้กันมันต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าจะเราพูดเสมอว่า กำลังซื้อภายในนั้นนะ
ฮะ
41% เนี่ยมันอยู่ที่มนุษย์ค่าจ้าง 37% เนี่ยมันอยู่ที่เกษตรกร นะ
ครับ
นั่นข้อแรกเลยนะแต่เราจะเห็นในสมคิดจะไปที่เกษตรกร 37% นะ
ครับ
41% เขาจะไม่พูดถึงเลยนะ
อืม
อันที่สองเขาจะพูดถึงเรื่องการใช้ กองทุนหมู่บ้าน 50,000 ล้านถูกไหมครับ
ครับ
นะ คำถามว่า กองทุนหมู่บ้าน 50,000 ล้านเงินมาจากไหน
อืม
ในขณะที่ผมนี่จะพูดถึงมนุษย์ค่าจ้าง
ครับ
นะ 30,000 ล้านธนาคารแรงงานนะ คำตอบผมชัดเจนมาก 30,000 ล้านนี่มาจากกองทุนประกันสังคมซึ่งของเป็นของคนงานเอง
ครับ
อันนี้ก็ต่างกันแล้วนะ
ฮะ
โจทย์คือว่า ทำไมสมคิดเน้นที่เกษตรกร
อืม
และไม่พ่วงกรรมกรกันไปด้วย
อืม
เพราะอะไรนะ นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ
ประการต่อมาในการมองรากหญ้าในลักษณะของผมกับสมคิดอาจจะต่างกันตรงที่ว่า
ฮะ
สมคิดนั้นเนี่ยเขาเห็นว่า ถ้าเราไปกระตุ้นกำลังซื้อของรากหญ้า
ฮะ
มันก็จะทำให้ธุรกิจขับเคลื่อนไปได้
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรากหญ้าเนี่ยถ้ามองอย่างนี้เนี่ยรากหญ้าคล้ายๆกับเป็นบ่อพักน้ำนะครับ
อ่า
เหมือนที่ไทยรักไทยเคยมองอย่างนั้นนะ
ฮะ
รากหญ้าคือบ่อพักน้ำผันเงินออกไปในบ่อพักถูกไหม แล้วก็ให้ สูบออกไปใช้
อืม
ถามว่าใครสูบออกไปก็ธุรกิจ
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นแต่ผมมองอีกแบบหนึ่งผมมองว่า รากหญ้าเนี่ย เป็นเป้าหมายเพื่อยกระดับเขาขึ้นมาให้เป็นคนชั้นกลาง
ฮะ อืม
เป้าหมายของผมเนี่ยสังคม จะต้องเป็นสังคมที่มีคนชั้นกลางมีฐานะทางเศรษฐกิจปานกลางมากที่สุด
อืม ครับ
สังคมจึงก้าวหน้าไป
ฮะ
ประชาธิปไตยจึงก้าวหน้าได้
ฮะ
เพราะเป้าหมายของผมเนี่ย
อืม
คือการยกระดับฐานะรายได้ศักดิ์ศรี
ฮะ
และความมีพลัง
อืม
ของรากหญ้ากับคนชั้นกลาง
ครับคือไม่ใช่แค่ให้มีกำลังซื้อเพิ่มเฉยๆอา
ไม่ใช่ และเขาก็พูดอีกคำหนึ่งว่า
ฮะ
ในระยะสั้นถูกไหม
ครับ
ดังนั้นพอธุรกิจมันขับเคลื่อนไปได้ก็ไม่สนใจก็อีกแค่นี้ป่ะ
อืม
แต่ผมไม่ใช่ forever
ฮะ
ในแง่ของสังคมที่มีชนชั้น ประวัติศาสตร์มันบอกมาแล้วว่า สังคมที่มีชั้นกลางจำนวนมาก
ครับ
สังคมที่มีคนชั้นกลางเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุดของสังคม
ฮะ
สังคมนั้นจะไปได้ดี
อืม
ในลักษณะทุนนิยมทั่วโลกมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ ฮะ
ความหมายของผมเนี่ย รากหญ้าต้องการยกระดับเขาขึ้นมา
ฮะ
ให้มีทั้งรายได้ให้มีสี
ฮะ
ให้มีทั้งพลังถ่วงดุลให้เกิดสมดุลทางเศรษฐกิจเป็นบททุนนิยม
ฮะ
มันจะต่างตรงนี้ครับ
อา
เพราะฉะนั้นผมจึงมองไปที่รากหญ้าทุกกลุ่ม และ จุดใดบ้างที่จะยกระดับรายได้ขึ้นมายกศักดิ์ศรีเขาขึ้นมายกพลังต่อรองเขาขึ้นมาต้องลดตกจุดนั้นเป็นหลัก
ครับ
นะไม่ใช่เป็นแค่เครื่องมือกระตุ้นกำลังซื้อชั่วคราว
อืมเอ๊ะอาจารย์ครับอันนี้เดี๋ยวให้ข้อมูลอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงเผื่อว่าจะได้
ครับ
มีข้อมูลในการวิเคราะห์มากขึ้นเมื่อวานที่ไปพูดเนี่ยตอนหนึ่งรองนายกสมคิดก็ดูเหมือนว่าจะเน้น
ครับ
เรื่องของการไปให้ความเข้มแข็งกับชนบทกับหมู่บ้าน เหมือนกับว่าเศรษฐกิจต่อไปนี้เนี่ย หมู่บ้านชนบทต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาด้วยอะไรต่างๆแกก็ยกเรื่องโครงการโอทงโอท็อปอะไรต่างๆวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคมอะไรทำนองนี้มันมีส่วนเกี่ยวพันกันไหมฮะอาจารย์ฮะ
คราวนี้ ก็อีก เวลาเราพูดถึงความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของชุมชน
ครับ
นะ เราก็จะต้องทำให้ ชุมชนสามารถมีส่วนแบ่ง
อืม
ของความมั่งคั่งของชาติเราเว้น nation
ครับ
นะให้มากที่สุดที่มากได้
อืม
สังคมไทยเราไม่ได้ขาดแคลนเงินตราขาดแคลนความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ
ครับ
แต่สังคมเรามีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ
อืม
เรื่องการที่ความมั่งคั่งของประเทศชาตินั้นมันไหลไปกระจุกอยู่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากเกินไป
ฮะ ปัญหาคือเรื่องการกระจายมากกว่าใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้อง
อ่า
ดังนั้นการยกระดับของเขาเนี่ย
ฮะ
นะ มันไม่ใช่ว่าผมยกอย่างรูปธรรมนะ
ฮะ
สมมติคนรวย5 บาทคนจน1 บาท
ครับ
นะมันต่างกัน5 เท่าถูกไหม
ครับ
เราต้องการลดนะแล้วเราก็บอกว่า <coughs> เราเพิ่มให้คนจน1 บาท 100% เป็น2 บาทถูกไหม
ฮะ ฮะ
ถ้าคนรวยยังอยู่แค่5 บาทหรือ6 บาทมันลดได้
ฮะ
แต่ถ้าเราเพิ่มคนจน1 บาทเป็น2 บาทแต่คนรวยเพิ่มจาก5 บาทเป็น15 บาท
อ่า
ถามมันลดความเหลื่อมล้ำได้ไหม
อืมมันก็ห่างกันอยู่ดีนะฮะ
แต่ก็นี่ไง
ฮะ
นี่คือประเด็นหลักเลยนะ
อืม
<coughs> ที่ของผมเนี่ย ลดความเหลื่อมล้ำยกศักดิ์ศรี
อืม
ของคนเหล่านี้ขึ้นมา
ครับ
<coughs> ไม่ใช่ว่าเรา คิดแต่ว่ายกระดับเขาขึ้นมา
ฮะ
ให้เขามีกำลังซื้อ
อืม
ทีนี้ความเข้มแข็ง ของรากหญ้า มันมีองค์ประกอบที่สำคัญของทุนนิยม
ครับ
คือเราต้องทำให้รากหญ้าทุกคน มีกรรมสิทธิ์
อืม
นะ ระบบทุนนิยมเนี่ย มันจะมีลักษณะหลักๆ3ประการที่จำเป็นมาก
ฮะ
หนึ่งก็คือว่า ทุกคนนะ ควรจะมีกรรมสิทธิ์ในปัจจัยการผลิต
อืม
นะสองทุกคนนั้นสามารถใช้ปัจจัยการผลิตนั้นเพื่อประโยชน์แห่งตัวเองได้
ฮะ
นะ <coughs> สาม ทุกคนต้องสามารถใช้กลไกทุนนิยมเนี่ย
ฮะ
ให้เกิดประโยชน์กับปัจจัยการผลิตตัวเอง
ครับ
นะคำถามว่าถ้าเราต้องการสร้างความเข้มแข็งให้รากหญ้าคำถามแรกเลยนะ
ครับ
รากหญ้าทุกคนมีกรรมสิทธิ์ในปัจจัยการผลิตหรือไม่
ฮะ อืมก็
ทำอย่างไร ให้ที่ดินมันอยู่ในมือของชาวนาทุกคน ไม่ใช่ไปกระจุกตัวอยู่ที่เสียใดเสียหนึ่ง700,000
อืม
ไร่ 800,000 ไร่
ครับ
เห็นไหม
เอ้ตรงนี้อาจารย์ครับใช่แบบนี้หรือเปล่าคือเวลาเราพูดเรื่องการกระจายเนี่ยเราจะมักพูดแค่ว่ากระจายรายได้
ถูกต้อง
แต่เราไม่กระจายการ ถือครองกรรมสิทธิ์ไม่กระจายทุนไม่กระจายอะไรต่างๆเหล่านี้เราพูดกันน้อยมาก
กรรมสิทธิ์ ถูกต้อง ถูกต้อง
ฮะ
เราลืมไปว่ารายได้นั้นมาจากไหนไง
จากทุน จากกรรมสิทธิ์
รายได้มันมาจากปัจจัยการผลิต
ฮะ
คนที่ปราศจากปัจจัยการผลิต มันมีรายได้ไม่แน่นอนหรอกครับไม่ถาวร
ฮะ
นะ เราอาจจะบอกว่า ทำไมคนงานไม่มีปัจจัยการผลิตแต่มีรายได้
อ่า
คนงานเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตประการหนึ่งที่สำคัญมาก
อ่าคือ
เราเรียกพลังแรงงาน
อืม
นะมีแล้วคำถามว่าส่วนแบ่ง ระหว่างปัจจัยการผลิตตัวที่หนึ่งกับปัจจัยการผลิตตัวที่สองมันมีความเสมอภาคหรือเปล่า
อืม
ทำไม พ่อค้ามีปัจจัยทุน
ฮะ
ชาวนามีปัจจัยที่ดินแต่ส่วนแบ่งระหว่างที่ดินกับทุนมันไม่เสมอภาคกัน
ฮะ อืม
เขาต้องคิดไปอีกนะ
ฮะ
มีปัจจัยการผลิตแล้วเมื่อเราสร้างรายได้ขึ้นมาจากปัจจัยการผลิตนั้น
ครับ
ส่วนแบ่งจากการผลิตนั้นมันต้องเป็นธรรมด้วย
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นความเป็นธรรมตรงนี้ก็อยู่ที่ราคาเห็นไหมอยู่ที่ราคาอยู่ที่ส่วนแบ่งระหว่างพ่อค้ากับชาวนา
ฮะ ฮะ
ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง
ฮะ
ถูกไหมเวลาเรามองว่าชุมชนเข้มแข็งเนี่ย มันเข้มแข็งตรงไหนบ้าง
อืม
หนึ่งเข้มแข็ง ในฐานะผู้ครองปัจจัยการผลิต
ฮะ
และมีรายได้จากปัจจัยการผลิตนั้น
อืม
สองเข้มแข็งในฐานะที่มีพลังที่จะต่อรองแบ่งปัน ให้รายได้นั้นเป็นธรรม
อืม
เห็นไหม
ฮะ
สาม มันเข้มแข็งในฐานะที่มีความรู้มีความคิดมีความอ่านมีเทคโนโลยีที่จะแปรรูปผลผลิตจากปัจจัยการผลิตนั้น ให้อยู่ในมือตนเอง
อืม
ผมเนี่ยเคยเถียงกับเสี่ยคนหนึ่งนะคือผมเรียกเสี่ยไก่
ฮะ
นะที่เขารณรงค์ให้คนปลูกปาล์ม
อืม
แล้วคนบ้านผมต้องโค่นมะพร้าวทิ้งไป 20%
ฮะ
นะ ผมเถียงเลยนะแล้วก็สู้เลยตอนนั้นเนี่ยบอกว่า มะพร้าวนั้น นะ มันมีมูลค่าเพิ่ม มากกว่าปาล์ม
อืม
ที่ครอบครัวสามารถทำเอาเองได้
ฮะ
เพราะครอบครัวปลูกมะพร้าวสามารถแปรรูปมะพร้าวขั้นต้น
อา
เช่นจากมะพร้าวเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อน
ครับ ฮะ
ขายได้ราคาดีกว่า
ฮะ
แต่ถ้าเราปลูกปาล์มนั้นพึ่งโรงงานอย่างเดียว
อา
แปลว่ามูลค่าทั้งหมดอยู่ที่โรงงาน
อืม
ไม่ใช่ที่ครอบครัว
คือโรงงานก็กำหนดราคาเองได้หมดเลย
เพราะฉะนั้น ถูกต้อง ถูกต้อง
อา
ผมถึงบอกว่าทำไมคุณไปรณรงค์เขาลดการปลูกมะพร้าว
อืม
นะแล้ววันนี้เสี่ยคนนั้นก็บอกว่าผมจะปลูกมะพร้าวขายกะทิ
อืม
เพราะฉะนั้นมาบนคันนากันเถอะ
ฮะ
เห็นไหม
อา
ไอ้นี่ที่ผมบอกว่า เวลาเราพูดถึงความเข้มแข็งของชุมชนเข้มแข็งของรากหญ้า
อืม
มันต้องมองถึงแก่น
ฮะ
นะ
ฮะ
ทีนี้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นการมองแบบปรัชญาเศรษฐศาสตร์การเมือง ไม่ใช่การมองแบบธุรกิจ
ครับ
ว่ารากหญ้าควรจะมีรายได้
อืม
มีกำลังซื้อแล้วก็จบ นะ บอกถ้าความเข้มแข็งแสดงออกได้อย่างไร
ฮะ
แสดงออกได้จากการที่รากหญ้านั้นมี bargaining power หรือพลังต่อรอง
อืม
หรือก็ countervailing power พลังถ่วงดุล
ครับ
พลังถ่วงดุลนั้นออกมาในรูปของสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม
ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งทุน
ฮะ
ออกมาในรูปที่สามารถผลิตบางสิ่งบางอย่างกินเองใช้เอง
ฮะ
ไม่ต้องพึ่งทุน
ฮะ คือจริงๆ
ออกมาในรูปที่มีปัจจัยการผลิตของตัวเองไม่ต้องพึ่งทุน
อืม ฮะ
การไม่พึ่งพาคือความเข้มแข็ง
ฮะ
นะแต่การทำให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งขึ้นต่อคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ฮะ
มันไม่ใช่ความเข้มแข็ง
คำว่าขึ้นต่อเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้อาจารย์ยกเรื่องปาล์มขึ้นมาเนี่ยชาวสวนปาล์ม
ถูกต้อง
ขึ้นต่อโรงงานรับซื้อปาล์ม
โรงงาน 100%
นะแต่ชาว
แล้วมันไม่มีอำนาจต่อรองอะไรอ่ะ
แต่คนปลูกมะพร้าวเนี่ยนะไอ้พ่อค้าขายมารับซื้อมะพร้าวไม่มาฉันก็สามารถ แปรรูปอย่างอื่นได้
จะเป็นน้ำมัน
อันนี้คือการพึ่งพาตนเองได้
เก็บไว้ใต้ถุนบ้าน จะได้นานกว่า
ฮะ
แล้วก็เคี่ยวน้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันไปทำอาหารก็ได้
คือ อืม
เป็นน้ำมันสกัดเย็นขายขวด 200-300 ก็ได้
ฮะพูดง่ายๆว่าพึ่งพาตนเองมากที่สุด
ใช่ไหม ถูกต้อง
แล้วก็พึ่งพาระบบหรือตลาดน้อยที่สุด
ถูกต้อง
อ่านี่คือความเข้มแข็ง
เห็นไหม เพราะว่าความเข้มแข็งนั้นเราเหมือนทุกคนนะครับ
ครับ
คนที่ตัวเองเข้มแข็งเนี่ยมันไม่ค่อยพึ่งใครใช่หรือเปล่า
อืม
แต่คนที่อ่อนแอมันต้องพึ่งคนอื่นใช่หรือเปล่า
เวลาจะเดินก็ต้องมีคนไปประคองหน่อยนะฮะยอกแยกยอกแยกอะไรแบบนี้อ่า
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างความเข้มแข็งเนี่ยคือการคุณสามารถพึ่งตัวเองได้มากที่สุด
อืม อืม
คือมี นักคิดคนหนึ่งนะเขาชื่ออัลวิน
ฮะ
ทอฟเลอร์
ฮะ
เขาบอกว่าโลกปัจจุบัน มันสามารถใช้เทคโนโลยีนะ เสริมอินทรีย์วิสัยและเสริมศักยภาพของมนุษย์เนี่ย
ครับ
ให้มนุษย์มีศักดิ์ศรีมีอำนาจมีพลังต่อรองได้มากกว่าอดีตมากๆนะ
อืม ฮะ
เขาเรียกมนุษย์ยุคนี้ว่า prosumer
Prosumer
ครับผม pro ก็มา
แปลว่า
producer ไงผู้ผลิตนะ
ฮะ ฮะ
sumer มา consumer ผู้บริโภค
อ่า
คือผู้ผลิตและผู้บริโภคอยู่ในคนคนเดียวกัน
คือเราเนี่ยเป็นคนทั้งคนบริโภคด้วย
ใช่ รุ่นเรานี่แหละมันเป็นได้
ปลูกข้าวเองด้วยกินข้าวเองด้วย
ก็เดี๋ยวนี้นะถ้าสมมติคุณประเมศอยากจะทำนากินเองนะ
ครับ
คุณมีที่ดินสัก200ตารางวา
ฮะ
นะคุณก็ปลูกแบบไฮเทคของคุณหยอดหลุมลงไปนะรดน้ำเองอะไรเองเสร็จปั๊บ
ฮะ ฮะ อ่า
นะแล้วคุณก็ไม่อยากไปพึ่งใครมาก
ฮะ
คุณก็ซื้อโรงสีมา 12,000 บาทเสร็จข้างขวาเสียบปลั๊กสีกินข้าวกินเอง
ฮะ อ่า
นะสี่ห้าครอบครัวสบายมาก
อ๋อเดี๋ยวนี้เห็นแบบนี้เยอะแยะเลยนะอาจารย์ประเภทหนึ่งไร่100,000ประเภทแบบว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
ทำแล้วไม่จนอ่ะไม่ต้องไปรวยมากอะไรเงี้ยนะฮะ
นะ คืออย่าง ในแคนาดาตอนนี้
อ่า
เขาก็บอกว่า ถ้าเราไม่ต้องการเพิ่มคาร์บอนปลูกผักหลังบ้าน
ครับ
กินเองไม่ต้องไปซื้อตลาด
อืม อืม
ทำไมเราไม่อย่างนั้น
ฮะ
แล้วมันการพอเป็น prosumer ยุคนี้นะ
ฮะ
มันไปสอดคล้องกับนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ครับ
เพราะท่านบอกว่า
อืม
เราควรจะผลิตในสิ่งที่เรากินเราใช้
ฮะ
เราควรจะกินจะใช้ในส่วนที่เราผลิตได้เองมากที่สุด
ฮะจริงๆท่าน
จะดีกว่า
พระองค์ท่านก็พูดเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะอาจารย์
ถูกไหม ใช่แต่พอยุคนี้ปั๊บนี่ครับเรามีเครื่องไฮเทคใช่ไหมมันสามารถเสริมอินทรีย์วิสัยของเรา
อ่า ฮะ ครับ
เสริมศักยภาพของเราเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าคุณจะทำเบียร์สดกินนี่นะ
อืม ครับ
ง่ายๆมีเครื่องทำเบียร์เครื่อง
ฮะ
10,000 บาท 20,000 บาท
อ่า
จัดปาร์ตี้ทีทำมันกิน30 คน
อ่า
สบายมากเลย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าคุณจะเอาแบบโบราณ
<laughs> ฮะ
นะคุณเอาเครื่องปั่นเครื่องมือชนิดหนึ่งนะที่เขาเวลาปั่นผลไม้นะ
ครับ
เราเดี๋ยวนี้คุณก็สมมติว่าคุณคว้านแตงโมขึ้นมาที่หัวมันแล้วก็เสียบไปตรงนี้เข้าไปมันก็ปั่นปุ๊บ
อ่า
เนื้อแตงโมกันก็เละนะเละเป็นผงเลยนะคุณก็ใส่เชื้อเข้าไปในตั้งไว้7
ฮะ
วันเดี๋ยวคุณก็ได้แช่กินแช่เบียร์สดกิน
อืม ครับ
ไม่ต้องไปซื้อไปทำอะไรที่เลย
อา
มันมีเทคโนโลยีทำให้เราพึ่งตัวเองได้ไง
คือเทคโนโลยีมันพัฒนาไปเรื่อยปัญหาอยู่ว่าการครอบครองเทคโนโลยีของชาวบ้านมีมากน้อยแค่ไหน
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำถามก็ว่าเมื่อเราต้องการเสริมอินทรีย์วิสัยต้องการรากหญ้าเขามีพัฒนาการความเข้มแข็งเนี่ย
ฮะ อืม ครับ
เราต้องติดอาวุธเทคโนโลยีให้เขาไง
อืม
เทคโนโลยีที่กระจายได้ง่าย
อืม
ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ถูกผูกขาดอยู่ในกลุ่มทุน
ครับโอ้อันนี้สำคัญเลยนะครับ
เห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ย นะเราเห็นเทคโนโลยีชาวบ้านที่เช่นว่าเราสามารถเอาเครื่องตัดหญ้าดัดแปลงเป็นเครื่องเกี่ยวข้าว
ฮะ ฮะ
พอเราพบงานตรงนี้ทำไมเราไม่คิดต่อยอดผลิตให้เขาใช้
อาเคยเห็นอยู่ครับ อืม อืม
ให้ชาวนาทุกคนสามารถใช้ตรงนี้ได้
ฮะ
ใช่ไหมเขาจะไม่ต้องไปพึ่งรถนำข้าวจากต่างประเทศ
อา เดี๋ยวนี้เขามีไอ้คนประดิษฐ์ไอ้อะไรนะครับอาจารย์รถที่ไปหยอดข้าวอะ
ไม่ต้อง ใช่
หยอดเมล็ดข้าวเนี่ยต้นทุนประมาณ
ถูกต้อง
3-4 พันบาทผมยังสนใจอยู่เลยนะว่าจะซื้อไปใช้สักอันหนึ่งเนี่ย
ก็นั่นไง ถ้าอย่างนี้นะผมมีนาสักไร่หนึ่งผมก็ทำเองได้
ครับ อา
ใช่ไหมต้นการทำนาต่อไปไม่ต้องจำเป็นนะทำนาอะไรไปขายเอาราคาข้าวไปประกันราคาข้าวถูกไหม
อา ครับ
เราทำนากินเองเราปลอดสารพิษ
อืม
ถูกหรือเปล่า
ครับ
นี่แหละครับคือเครื่องมือสร้างความเข้มแข็งให้รากหญ้า
ครับผมแหมอาจารย์กำลัง สนุกเลยนะฮะ
เออ
หมดเวลาอีกแล้วอาจารย์ครับแต่ว่าได้ประเด็นอาจารย์
เออ เออ
วันนี้เนี่ยครอบคลุมเรื่องของว่าความเข้มแข็งของ ชนบทของรากหญ้าเนี่ยนะฮะของประชาชนพื้นฐานเนี่ยมันก็จะต้องประกอบไปด้วยปัจจัยอะไรบ้างนะฮะเรื่องของการครอบครองกรรมสิทธิ์ครอบครองเทคโนโลยีทำยังไงให้คนเหล่านี้มีในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะฮะ
ครับผม ครับ ใช่ ใช่ใช่
อืมครับผม
นี่ไงที่ผมบอกผมต่างจากสมคิดตรงนี้นะครับ
เอาละครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกันใหม่ทุกวันศุกร์นะครับ